ส่วนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสิ้นสุดนะครับสำหรับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเจ็ดนะครับที่ดำเนินการมาตลอดสี่สัปดาห์หนึ่งเดือนเต็มจากการบรรพชาเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยนะครับกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมตลอดช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสิบสองสามเณรที่เราติดตามดูเขามาทุกวันในการไลฟ์สดๆนะครับจากโครงการจากวัดป่าไทรงามซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอเดชอุดมได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะอย่างไรกันบ้างติดตามมาเลยครับ
ค่ะ
เหล่าสามเณรทั้ง สิบสอง รูปกำลังขึ้นกล่าวปาฐกถาธรรมในพิธีลาสิกขา โดยมีคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ ประธานคณะกรรมการบริหารบมจ.ทูคอร์ปอเรชั่น ทำพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งกล่าวแสดงความมั่นใจว่าสามเณรจะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อคนรอบข้าง จึงขอให้รักษาศีลที่ดีอย่างนี้ต่อไป
น้องๆสามเณรในปีนี้ถ้าในสี่ข้อเนี่ยต้องถือว่า ความเพียรเนี่ยสูงมากความอดทนสูงมากนะครับเพราะว่าใช้หลักปฏิบัติของวัดป่าเยอะมากนะครับก็ถือว่า น้องๆสามเณรก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงทีเดียวในหนึ่งเดือนจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเหมือนกับเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งธรรม ซึ่งจะไปงอกเงยแล้วก็พัฒนาต่อไปอันนั้นคือความความหวังของเราเป็นอย่างนั้นนะครับ
บรรดาผู้เป็นพ่อและแม่ต่างปลาบปลื้มใจที่เห็นความสำเร็จของลูกชายตัวน้อย ที่เข้ารับการบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน ความรักจักรวาล รัก เรียน เพียร ให้ ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน ถึง หก พฤษภาคม ด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ ที่คอยผลักดันบ่มสอนเรื่องธรรมะ ให้ลูกชายมองเห็นตัวเอง และเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างเห็นได้ชัด
ก็ได้ความรู้ในเรื่องที่ไม่รู้แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ภูมิใจและก็ดีใจมากค่ะ ที่เห็นเขาแบบอดทนสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือน ตื้นตันที่สุดเลยค่ะ คือแบบ สุดคือแบบ ภูมิใจ ก็ดีใจมากค่ะ หลังจากที่ไม่กอดหนึ่งเดือน
ก็ได้รู้ธรรมธรรมะนะครับได้เรียนรู้ธรรมะมากขึ้นกว่าเดิมครับเป็นเรื่องที่ดีใจเพราะว่าได้เจอพ่อกับแม่ครับแล้วก็ได้กลับบ้านเรื่องที่เสียใจก็คือได้จากลาเพื่อนแล้วก็พระอาจารย์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่หนึ่งเดือนนะครับ
ภูมิใจมากๆครับภูมิใจที่เขาได้มาเป็นส่วนร่วมใน โครงการในปีนี้นะครับแล้วก็ภูมิใจที่เขาสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดทำทุกอย่างได้ได้เป็นอย่างดีครับตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ขอบคุณสำหรับโอกาสครั้งนี้ที่ให้น้องได้มาพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นตัวแทนเยาวชน เผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ
หนึ่งเดือนแห่งการเรียนรู้จากพระครูนิโคธธรรมพรหรือหลวงตาอเนกและพระพี่เลี้ยงที่เฝ้าอบรมปลูกฝังถึงคุณงามความดีด้านคุณธรรมจริยธรรมให้น้องๆมีความกตัญญูกตเวทีที่จะเป็นคุณสมบัติและช่วยขัดเกลาชีวิตน้องๆให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นของครอบครัวและสังคม
องค์ทรงเป็นที่พึ่งสำคัญที่หนึ่งณดวงหทัย
น้องๆทุกคนได้ทำชิ้นผลงานออกมาตามโจทย์ในแต่ละสัปดาห์ที่ได้รับจากพระอาจารย์และวิทยากรรับเชิญจะสังเกตเห็นได้ว่าผลงานแต่ละชิ้นนั้นสวยงามมีจินตนาการแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือน้องๆมีความประณีตละเมียดละไมแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจนทำผลงานออกมาอย่างดีที่สุด จากกฤษสงวนที่ถ่ายภาพวิลาวันพันธุเกตทีมข่าว true for you รายงานจากวัดป่าไทรงามสาขาสิบของวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนสารพลังประชารัฐหรือว่า